สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง ใต้ร่มราชินีใน อี พี ที่ แปด กันค่ะ หลังจากที่เหล่าองค์ชายถูกจับออกมาจากวังหลวง เพื่อเริ่มการแข่งขันคัดเลือกการเป็นองค์รัชทายาท เหล่าบรรดานางสนมก็ได้มาจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ ทำไมต้องมีการแข่งกันให้วุ่นวายแบบนี้ด้วยนะ น่าจะประลองความรู้ด้านวิชาการสิ บ้างก็ว่าทำไมต้องจัดการแข่งขันนอกวังด้วย แล้วองค์ราชินีจึงบอกว่าถ้าไม่มั่นใจก็เก็บป้ายชื่อลูกของตัวเองซะ พวกเขาจะต้องไม่ขาดตกบกพร่องอะไรสักอย่างมิใช่หรือ จึงจะคู่ควรเป็นองค์รัชทายาท แล้วสนมภวังค์จึงถามราชินีว่า หม่อมฉันได้ยินว่าพระองค์เดิมพันตำแหน่งราชินีในการแข่งขันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเพคะ องค์ราชินีจึงตอบว่าใช่เป็นเรื่องจริง หม่อมฉันหวังว่าเหล่าองค์ชายของพระองค์จะพิสูจน์ความสามารถเพื่อปกป้องตำแหน่งของพระองค์ได้นะเพคะ แล้วเหล่านางสนมต่างก็พูดว่าแบบนี้ก็มีสิทธิ์เปลี่ยนราชินีด้วยนะสิ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเลือกยืนฝั่งไหนดีล่ะ ทางด้านของเหล่าองค์ชายที่ผ่านรอบแรก คนแรกที่ได้คะแนนเยอะสุดก็คือองค์ชายมูอันค่ะ ที่ได้หนึ่งร้อยคะแนน อันดับที่สองคือองค์ชายคเยซอง กับองค์ชายอุยซองค่ะ ได้เก้าสิบคะแนน และอันดับที่สามคือองค์ชายโบกอม ได้แปดสิบคะแนนค่ะ และในภารกิจต่อไปนะคะ พวกองค์ชายต้องอยู่ในฐานะผู้ตรวจการลับ แล้วออกตามหาคนสองคนนะคะ คือซอฮัมด็อก แล้วก็พัคคยองอูค่ะ ถ้าเจอพวกเขาแล้วให้กล่าวราชโองการ แล้วพาพวกเขานั่งเกี้ยวหลวงมา โดยในกติกานี้นะคะ เหล่าองค์ชายต้องสุ่มหยิบพัดออกมาค่ะ ว่าใครต้องไปตามหาคนไหน องค์ชายคเยซองกับองค์ชายอุยซอง ต้องตามหาซอฮัมด็อก ทางด้านขององค์ชายโบกอม องค์ชายมูอัน องค์ชายซองนำ ต้องไปตามหาพัคคยองอูค่ะ โดยเหล่าองค์ชายมีเวลาแค่สี่วัน เพื่อตามหาและก็โน้มน้าวให้พวกเขาเข้ามารับราชการในวังหลวงนะคะ ทางด้านของเหล่าเสนาบดีนะคะ ก็ไม่พอใจที่ฝ่าบาทตามสองคนนี้เข้ามาค่ะ เพราะพวกเขาต่อต้านราชวงศ์ รวมถึงปฏิเสธตำแหน่งทางราชการด้วยค่ะ องค์ราชินีก็ได้ถามฝ่าบาทว่า พระองค์จะเดินไปถึงไหนเพคะ ข้าว่าจะไปในที่ที่พวกเขาหาข้าไม่เจอ พวกเขาเอาแต่โวยวายว่าโจทย์การแข่งขันมีปัญหา ข้าเลยกำลังจะหนีอยู่ หม่อมฉันนึกถึงฝ่าบาทสมัยเป็นรัชทายาทอยู่บ่อยๆเพคะ พระองค์เคยบอกว่าหากได้เป็นกษัตริย์พระองค์จะเข้มงวดกับข้าราชบริพาร โดยไม่สนสายตาของใครนี่เพคะ ช่างเป็นองค์รัชทายาทที่อาจหาญจริงๆนะ เพคะ หม่อมฉันดีใจมาก เพราะโจทย์การแข่งขันครั้งนี้เหมือนออกแบบโดยองค์รัชทายาทพระองค์นั้น สมแล้วที่เป็นคนรู้จักข้าดีที่สุด คือราชินี คนที่ข้าคิดเป็นสหายตลอดชีวิตของข้า และเป็นพลังให้ข้าอดทนได้ ก็คือราชินีนี่แหละ ตัดภาพมาที่เหล่าองค์ชายนะคะ พวกเขาก็ต้องมาที่จุดต่อม้าเพื่อเลือกม้าในการเดินทางค่ะ องค์ชายโบกอมก็จะจู้จี้จุกจิกกับการเลือกม้าเป็นพิเศษนะคะ องค์ชายอีซองเลือกม้าง่ายๆ แต่ก็แอบเอายาให้ม้าตัวอื่นกิน ให้ม้าป่วย ทำให้องค์ชายคนอื่นๆ ไม่มีม้าใช้นะคะ องค์ชายซองนำก็เลยต้องเลือกม้าป่าที่พยศและยังไม่ได้ผ่านการฝึกแทนค่ะทางด้านขององค์ชายโมอันพ่อนักรักก็ได้แอบมาหาหมอดูนะคะ ถามเรื่องที่ว่าจะได้เป็นองค์รัชทายาทไหม เพราะเขาไม่อยากเป็น เพราะกลัวว่าจะหมดโอกาสจีบสาวสวย หมอดูจึงบอกว่าท่านน่ะดวงรับราชการไม่มีเลยนะ มีแต่ดวงด้านความรักท่วมท้น และอีกไม่นาน องค์ชายจะได้พบกับหญิงสาวสองคน และหนึ่งในนั้นจะมอบสิ่งล้ำค่ามากกว่า แก้วแหวนเงินทองให้พระองค์ ข้ารวยอยู่แล้ว ข้าไม่ต้องการวัตถุสิ่งของ มันเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่สามารถซื้อได้ ตามหาหญิงสาวแห่งโชคชะตาให้เจอนะพะยะค่ะ แล้วองค์ชายโมอันก็ได้มาพบกับคุณหนูซองฮา โดยบังเอิญค่ะ เขาได้เห็นภาพวาดในมือของคุณหนู เขาก็ได้บอกว่านี่รูปของพี่ชายข้าเอง นางจึงถามว่าท่านรู้หรือไม่ ตอนนี้พี่ชายของท่านอยู่ที่ไหน ทางด้านขององค์ชายคเยซองที่ตามหาซอฮัมด็อกนะคะ เขาก็ได้ดึงเอารูปเหมือนของนักโทษซอฮัมด็อกออกมาค่ะ ทหารจึงบอกว่าถ้าท่านทำลายรูปนักโทษกบฏจะได้รับโทษหนัก องค์ชายจึงโชว์ป้ายผู้ตรวจการลับให้ทหารดู แล้วบอกว่าฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้นิรโทษกรรมเขาตั้งแต่วันนี้ทางด้านของเหล่าพระสนมนะคะ ต่างก็หาทางส่งข้อมูลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเหล่าองค์ชายของตัวเองค่ะ สนมแทก็ได้ข้อมูลของพระคยองอู จากเสนาบดีที่สนับสนุนพระพันปีอยู่นะคะ ทางด้านขององค์ราชินีนะคะ ก็ได้นั่งปักผ้าแบบสบายใจ จนซังกุงต้องเป็นห่วงแทนค่ะ องค์ราชินีเหตุใดถึงทรงใจเย็นเช่นนี้เพคะ เจ้าจะถามว่าข้ามานั่งปักผ้าอะไรในเวลาแบบนี้ใช่ไหม เพคะองค์ราชินี เหล่าองค์ชายของพระสนมต่างก็มีพวกเสนาบดีคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วพระองค์จะทรงวางมือเช่นนี้ไปถึงเมื่อไหร่เพคะ เจ้าเห็นว่าข้าวางมืออยู่หรือ ข้ากำลังทำอยู่นี่ไง พวกเขาวิ่งเต้นจนเห็นชัดขนาดนี้ ข้าต้องทำอะไรบ้างสิ หลังจากที่องค์ราชินีปักผ้าเสร็จแล้ว นางก็ได้เชิญพระสนมทั้งหมดมาพบ ทำให้สนมแทหมดหนทางส่งข้อมูลของพระคยองอูให้กับองค์ชายโบกอมค่ะ ส่วนสนมที่เป็นแม่ขององค์ชายยองมินแล้วก็องค์ชายฮาวาพยองนะคะ ก็ได้เขียนหนังสือสาบานตน จะจงรักภักดีกับสนมฮวังค่ะ โดยสนมฮวังก็ได้บอกให้ องค์ชายยองมินแล้วก็องค์ชายฮาวาพยองออกจากการแข่งขันเพื่อแสดงถึงการจงรักภักดีแทนนะคะ ซึ่งสนมทั้งสองคนก็ได้ทำตามนั้นนะคะ ทางด้านของราชินีนะคะก็ได้บอกเหล่าสนมว่าพวกท่านคงตกใจแล้วก็เป็นกังวลกันเป็นอย่างมาก ข้าจึงได้เตรียมบางอย่างเพื่อช่วยให้เหล่าสนมได้ผ่อนคลายจิตใจ สนมภวังก็ได้ถามว่าองค์ราชินีมันคืออะไรหรือเพคะ องค์ราชินีจึงบอกว่าพวกท่านจงแบ่งกันปักลายคนละผืนได้เลย ข้าจะนำมันมอบเป็นของขวัญแก่องค์รัชทายาทที่จะเป็นเจ้าของตำหนักดงกุงคนใหม่ ข้าเองก็ปักเสร็จแล้วนะ ผืนหนึ่ง มันช่วยให้จิตใจของข้าสงบขึ้นเป็นอย่างมากเลยล่ะ พระองค์ทรงจะสื่อว่าพวกเราต้องปักมันเสร็จแล้วถึงจะออกจากตำหนักจุงกุงได้หรือเพคะ ถูกต้องที่สุดทางด้านของสนมโก นางก็ยังไม่ได้มาที่ตำหนักของราชินีนะคะ นางได้แอบออกนอกวังหลวงเพื่อไปพบกับองค์ชายซิมโซค่ะ นางได้ให้คนหาข้อมูลของซอฮัมด็อกให้องค์ชายซิมโซ และก็ยังให้คนบอกเส้นทางลับเพื่อที่จะได้ไปถึงภูเขาแค่เยระยงก่อนเวลาครึ่งวันอีกด้วยนะคะ ทางด้านขององค์ชายอิลยองก็ได้ถามองค์ชายโฮดงว่าเจ้าอยากเป็นองค์รัชทายาทอย่างนั้นหรือ ข้าแค่อยากกินของอร่อยให้เต็มที่ก่อนกลับพะยะค่ะ แล้วเสด็จพี่ล่ะ ข้าไหนๆก็ออกมาแล้ว ข้าว่าจะออกไปพบอาจารย์มุนพิวหน่อย เขาเป็นต้นแบบที่ข้านับถือน่ะ เขาเป็นนักดาราศาสตร์ที่สุดยอดของโซซอน แสดงว่าเสด็จพี่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันหรือพะยะค่ะ ใช่ ข้าจะไปที่แฮซอ เจ้าจะไปด้วยกันไหม แต่ข้าได้ยินว่าเกี๊ยวที่นั่นโด่งดังมากเลยนะ และในระหว่างการเดินทางนะคะ ก็ได้มีหัวขโมยอีออกกึน ดักลอบทำร้ายองค์ชายซองนำค่ะ แต่ก็มีองครักษ์ของฝ่าบาทช่วยเอาไว้ทันนะคะ องค์ชายซิมโซ ก็เจอกับกลุ่มโจรดักปล้นทรัพย์สิน รวมทั้งตาผู้ตรวจการลับก็โดนยึดไปด้วยนะคะ และก็ยังไม่ทราบว่ากลุ่มโจรนี้จะใช่ซอฮัมด็อกหรือเปล่าค่ะทางด้านขององค์ชายมูอันนะคะ ก็ยังไม่ไปไหนค่ะ ก็ยังวนไปหาสาวสวยคนเดิมค่ะ คือแม่นางโซวอน แต่ก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้บอกกับพระองค์ว่าแม่นางโซวอนนางอยากเป็นนางโลม ท่านรีบไปช่วยห้ามนางหน่อยได้ไหม แล้วเส้นทางขององค์ชายจะเป็นยังไงนั้น จะได้ร่วมการแข่งขันไหมล่ะเนี่ย แอดและลุ้นตามจริงๆเจ้าค่ะทางด้านทหารนะคะ ก็มารายงานฝ่าบาทว่ามีกลุ่มหัวขโมยอีออกกึน ได้ลอบทำร้ายองค์ชายซองนำ ทางด้านราชินีก็ได้มีทหารมารายงานเช่นกันนะคะ ถ้าไม่ได้ทหารองครักษ์ องค์ชายซองนำ คงไม่รอดแน่ นี่มันไม่ใช่กลุ่มโจรธรรมดาแล้ว องค์ชายโบกอมก็ได้มาเจอกับพัคคยองอูก่อนนะคะ เขาได้แสดงตัวว่าเป็นผู้ตรวจการลับที่จะพาท่านกลับไป พัคยองอู จงฟังให้ดี ข้าขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงการคลัง จงน้อมรับราชโองการและขึ้นเกี้ยวหลวงมา แล้วพัคยองอูก็ได้บอกว่าเขาอาจจะเป็นกษัตริย์ของท่าน แต่ข้าไม่เห็นเขาเป็นกษัตริย์หรอกนะ แล้วพวกเสนาบดีนะคะก็ไม่พอใจที่ฝ่าบาทจะแต่งตั้งกบฏซอฮัมด็อกให้เป็นแม่ทัพกองอารักขาราชวงศ์ พวกเขาก็คิดหาทางขัดขวางไม่ให้เขาเข้าวัง อัครมหาเสนาบดีก็บอกว่าถ้าจะให้องค์ชายอึนซองเป็นองค์รัชทายาทเราต้องให้เขาเข้าวังนะ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้ากับเสนาบดีบุคลากรเป็นผู้สังหารครอบครัวของซอฮัมด็อก อัครมหาเสนาบดี ท่านจะอยู่เฉยเช่นนี้หรือ พวกเราออกหน้าทำเรื่องนั้นเพราะคำสั่งท่านไงล่ะ แล้วขันทีก็มาตามอัครมหาเสนาบดีไปเข้าเฝ้า แล้วฝ่าบาทก็ให้เสนาบดีฮวังดูลูกธนูที่มีคนยิงใส่องค์ชายซองนำระหว่างการแข่งขัน ฝ่าบาทท่านกำลังสงสัยข้าเช่นนั้นหรือ ข้าให้โอกาสท่านเพราะทราบถึงความภักดีของท่านต่างหากล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงแต่งตั้งองค์ชายสายตรงให้เป็นองค์รัชทายาทไปแล้ว จ้องจะเอาชีวิตองค์ชายของข้า ข้าจะเปิดเผยด้วยตัวเอง แล้วอัครมหาเสนาบดีก็ได้ใช้การตายขององค์รัชทายาทแทอินมาข่มขู่ฝ่าบาท เพราะในคืนที่องค์รัชทายาทแทอินสิ้นพระชนม์ ฝ่าบาททรงเห็นว่าพระพันปีเป็นคนฆ่า แต่พระองค์ก็ทำเป็นไม่รู้และไม่เห็นตลอดมาค่ะ แล้วองค์ราชินีก็ได้รู้ว่าฝ่าบาทสั่งระงับการสืบสวนกลุ่มคนที่โจมตีองค์ชายซองนำ องค์ราชินีก็ได้เข้าพบฝ่าบาท ฝ่าบาทก็ได้บอกว่าข้าแค่เลื่อนการสอบสวนออกไปก่อนเท่านั้นเอง องค์ราชินีจึงบอกว่าหม่อมฉันเข้าใจพระองค์ดีเพคะ แต่ว่าลูกของเราเกือบตายนะเพคะ แต่ท่านก็ลังเล พ่อที่ไม่สามารถปกป้องลูกของตัวเองได้ จะปกป้องราษฎรได้อย่างไรเพคะ หม่อมฉันจะไม่ปล่อยพวกมันเด็ดขาด หม่อมฉันทำเช่นนี้ในฐานะของแม่ ไม่ใช่ราชินีเพคะ หม่อมฉันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้พระองค์เพคะ ทางด้านขององค์ชายโบกอมนะคะ เขาก็ได้เดินตามพักพยองอูไปค่ะ พักพยองอูก็พยายามไล่องค์ชายโบกอมให้กลับไปซะ แต่องค์ชายโบกอมก็บอกว่าข้าไม่กลับจนกว่าภารกิจของข้าจะเสร็จสิ้นขอรับ เขาขึ้นเป็นกษัตริย์จากอำนาจของขุนนางที่คิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเองก็พอแล้วนี่ แล้วเขาจะตั้งใจมาทำอะไรเอาป่านนี้ องค์ชายซองนำที่แอบตามพวกเขาอยู่นานแล้ว จึงบอกว่านั่นสิขอรับ พักพยองอูก็ได้ถามว่าแล้วท่านเป็นใครอีกล่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นผู้ตรวจราชการลับอีกคนนึง ขอรับ ฝ่าบาททรงทราบว่าท่านคงเห็นพระราชโองการเป็นเหมือนอึหมาเลยส่งผู้ตรวจราชการลับมาสองคนกระมัง แต่ท่านต้องน้อมรับราชโองการจากพวกเราคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะขอรับ อ๋อ พวกเจ้ากำลังแข่งขันกันอยู่อย่างนั้นหรือ ต่อให้มาเป็นร้อยข้าก็ไม่ไป ข้าตาบอดสองข้าง มองอะไรก็ไม่เห็น ข้าจะแยกแยะอะไรได้ล่ะ แม้แต่ตำแหน่งเล็กๆ ข้าก็ทำไม่ได้ แล้วองค์ชายซองนำก็ได้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าข้าพิสูจน์ว่าท่านมองเห็นล่ะ ท่านต้องให้เวลาข้าสามวันด้วยขอรับ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ท่านจะทำอย่างไร ข้าจะออกจากเกาะนี้กับเขาทันทีขอรับ องค์ชายโบกอมก็บอกว่า เดี๋ยวสิ ทำไมต้องดึงข้าไปเกี่ยวด้วยล่ะ แต่พูดไม่ทันจบ องค์ชายซองนำก็ได้ชักดาบออกมา เมื่อเห็นว่าพัคยองอูไม่มีท่าทีกลัวแม้แต่น้อย เขาจึงบอกว่าข้าแพ้แล้วสินะ และเขาก็ได้กระโดดลงหน้าผาทันทีค่ะ พัคยองอูกับองค์ชายโบกอมก็ได้ตกใจนะคะ รีบวิ่งไปดูที่หน้าผาก็เห็นว่าองค์ชายซองนำได้เกาะกิ่งไม้เอาไว้อยู่นะคะ พัคพยองอูจึงบอกว่าท่านทำอะไรลงไปเนี่ย พอเห็นคนบ้าท่านก็มองเห็นขึ้นมาแล้วสินะขอรับ เจ้ามาหาคนตาบอดอย่างข้าสินะ บ้าเอ้ย แล้วพัคพยองอูก็ได้เดินหนีไปค่ะ องค์ชายซองนำก็ได้ส่งสายตาอ้อนวอนองค์ชายโบกอม เจ้าจะไม่ช่วยข้าหรือ แต่ก็ผิดหวังค่ะ องค์ชายโบกอมก็ได้เดินจากไปแบบไร้เยื่อใยซะอย่างนั้นค่ะ ทางด้านขององค์ราชินีนะคะ ก็ได้มาหาหมอหลวง มาขอดูศพของอีออกกึน ก็ได้พบความผิดปกติตรงช่วงคอของศพ ได้มีสิ่งแปลกปลอมยัดอยู่ หมอหลวงก็ได้ดึงออกมานะคะ ก็พบว่าเป็นภาพวาดขององค์ชายซองนำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ราชินีจึงนำเรื่องธนูมาบอกกับเหล่าสนม และก็ยังปล่อยข่าวว่าจับลูกน้องของกลุ่มโจรได้ด้วยหนึ่งคน และองค์ราชินีก็ได้ปล่อยให้สนมทั้งหลายกลับตำหนักไปนะคะ สนมบางคนก็คิดว่าเป็นฝีมือของสนมโกหรือเปล่านะ เพราะว่านางออกไปนอกวังหลวง แต่สนมโกก็สงสัยสนมฮาวังค่ะ ซังกุงชินก็ได้ถามราชินีว่าทำไมท่านถึงปล่อยพวกสนมไปละเพคะ แถมยังบอกเรื่องธนูอีก เดี๋ยวพวกนางก็ตามไปทำลายหลักฐานทั้งหมดหรอกเพคะ ข้าต้องการให้พวกนางรู้เรื่องธนูเพราะแบบนี้แหละ ถ้ามีคนรู้เรื่องธนูนี้จริง นางก็ต้องอยากรู้ว่าข้ามีหลักฐานอื่นอีกหรือไม่ ถ้าคนที่ออกนอกวังหลวงเป็นคนแรก นางจะพาเจ้าไปหาคนร้ายเอง ทางด้านของอัครมหาเสนาบดีนะคะ ก็ได้รู้ว่ารองหัวหน้ากลุ่มโจรได้หายตัวไป แล้วก็มีคนสวมรอย สั่งฆ่าองค์ชายซองนำ แล้วโยนให้เป็นความผิดของเขา แล้วทหารก็ได้มารายงานให้องค์ราชินีทราบ องค์ราชินีจึงรู้ว่าพวกเขาแตกคอกันแล้ว ราชินีจึงบอกให้ทหารติดตามลูกน้องของอัครมหาเสนาบดีไป เดี๋ยวเราก็จะเจอตัวรองหัวหน้ากลุ่มโจรคนนั้นเอง ทางด้านขององค์ชายซองนำนะคะ ก็ได้ต่อว่าองค์ชายโบกอม ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะไม่ช่วยข้าจริงๆ ข้าคิดถึงผลกำไรและขาดทุน ก็คิดได้ว่าไม่ช่วยเสด็จพี่จะเป็นประโยชน์ต่อข้ามากกว่า ข้าจะตายอยู่ลอมล่อ เจ้ายังคิดเรื่องนั้นอีก เสด็จพี่ทรงเลือกกระโดดหน้าผาเองนะพะยะค่ะ ถ้าข้าช่วยท่านก็จะฝ่าฝืนกฎการแข่งขัน แต่ข้าเป็นคนพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ตาบอด แถมยังขอเวลาเขาได้ด้วยสามวัน พอองค์ชายโบกอมเถียงพี่ชายไม่ได้ ก็ดับไฟนอนนะคะ แต่องค์ชายซองนำก็ไม่นอน จึงเปิดหน้าต่างอ่านหนังสือต่อ ข้าหนาวพะยะค่ะ แต่ข้าร้อน ทำไมเสด็จพี่ถึงขอเวลาสามวัน เสด็จพี่วางแผนอะไรไว้หรือพะยะค่ะ แผนหรือไม่มีหรอกของแบบนั้น ยังไงพวกเราก็มีเวลาแค่สามวันอยู่แล้ว ข้าก็ต้องลองทำทุกอย่างดูสิ แล้วแผนของเจ้าล่ะ องค์ชายโบกอมจึงนอนลงแล้วหันหลังให้เขา โดยไม่ตอบอะไรเลย องค์ชายซองนำก็ได้บอกว่า ยังไงก็เถอะ เราเข้ากันไม่ได้เลยจริงๆ ในเช้าวันถัดมานะคะ องค์ชายซองนำก็ได้เดินดูชาวบ้านที่กำลังหาหอยตลับกันที่หาดทรายค่ะ เขาก็ได้เจอกับคุณหนูซองฮาที่ได้หนีออกจากบ้านเพื่อมาตามหาองค์ชายซองนำ ซึ่งคุณหนูก็ได้วิ่งเข้ามากอดเขา ถามเขาว่า วันนั้นทำไมท่านถึงไม่มาละเจ้าคะ รู้ไหม ข้ารอท่านนานแค่ไหน องค์ชายจึงถามนางว่า ท่านทำอะไรเนี่ย นางจึงบอกว่า มีดสั้นที่โรงหมอยาวันนั้นไง ท่านจำข้าได้สินะ ข้าคิดถึงท่านจริงๆเจ้าค่ะ ข้าชื่อยุนซองฮาเจ้าค่ะ ท่านชื่ออะไรหรือเจ้าคะ ทางด้านของสนมฮวังและอัครมหาเสนาบดี ก็ได้ให้คนออกตามหารองหัวหน้ากลุ่มโจรที่หนีรอดไปได้นะคะ เพื่อที่จะฆ่าปิดปาก แต่รองหัวหน้ากลุ่มโจรก็รอดจากคนของอัครมหาเสนาบดี แต่ก็ถูกทหารของราชินีจับตัวไว้ได้ค่ะ เขาก็ได้ร้องขอชีวิต แล้วราชินีก็ได้บอกให้เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ภูเขาคางอูนให้นางฟัง โดยไม่ตกหล่น ข้าแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นขอรับ ข้าไม่รู้อะไรเลย นางก็ได้ทรมานให้เขาเปิดปากพูด ถ้าเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็จงเล่าสิ่งที่เจ้าเห็นและได้ยินมาอย่างละเอียด เขาจึงบอกว่ามีคนบอกให้ปล้นม้าและเงินหรือสิ่งของที่เขามีให้หมด แค่ปล้นธรรมดาก็พอ อย่าทำพวกเขาบาดเจ็บ หลังจากนั้นก็มีคนมาหาเราอีกคนเป็นผู้หญิง นางได้ยินคำสั่งของผู้ชายคนก่อนหน้า แล้วนางก็ขอให้เราทำอย่างอื่น โดยส่งรูปผู้ชายมาให้ และทองอีกสี่ก้อนเป็นค่าจ้าง ผู้หญิงคนนั้นมีเครื่องประดับผมเป็นรูปกบ และมีกลิ่นหอมดอกบัวตันขอรับ และนางคนนั้นก็คือซังกุงของพระพันปีนะคะ องค์ราชินีจึงไปหาพระพันปี พร้อมกับเอาของขวัญมามอบให้พระพันปี เป็นผลของซอนนำซอง เหตุใดเจ้าจึงนำพืชมีพิษเช่นนี้มาให้ข้า หม่อมฉันหวังว่าพระพันปีจะมีพระชนมายุที่ยืนยาวเพคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่คำพูดที่ใช้พูดขณะมอบพืชที่มีพิษให้ข้าเลยนะ แล้วพระพันปีจะใช้เป็นยารักษาหรือว่ายาพิษล่ะเพคะ ถ้าพระพันปีทำร้ายองค์ชายของหม่อมฉันอีก แล้วหม่อมฉันจะต้มผลซอนนำซองนี้ถวายพระองค์ด้วยตัวเอง เจ้ากล้าดียังไงมาข่มขู่แม่สามีเช่นนี้ แล้วราชินีก็ได้ตบลงบนโต๊ะพร้อมกับรูปวาดขององค์ชายซองนำ หม่อมฉันได้ยินว่าพระองค์มีรับสั่งให้สังหารเขา ผ่านทางนางกำนัลที่มีกลิ่นดอกโบตั๋นหอมฟุ้งทั่วตัวเพคะ หม่อมฉันไม่ได้ข่มขู่ แต่หม่อมฉันมอบโอกาสให้พระองค์ขอโทษอยู่เพคะ พวกหัวขโมยนั่นอยู่ในมือของหม่อมฉันแล้ว จงหยุดแต่เพียงเท่านี้เพคะ มิเช่นนั้น หม่อมฉันจะเปิดเผยเรื่องเลวทรามทั้งหมด ที่พระพันปีได้ทรงกระทำต่อหลานชาย และพระองค์จะต้องชดใช้เพคะ แล้ว อี พี ที่แปดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ กำลังเข้มข้นเลยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ต้องกลับมารับชมกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ